ไปดูกันที่สหรัฐอเมริกาการเมืองณตอนนี้ยังไม่นิ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะที่สภาคองเกรสค่ะ ถือว่าเป็นรอบที่ สิบ แล้วนะคะ ในการเลือกประธานสภาแต่ว่าก็ยังไม่ได้สักทีนะคะ แน่นอนว่าเรามีการรายงานข่าวไปนะคะ ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญมากที่สุดก็คือสสของพรรครีพับลิกันเอง ซึ่งต้องบอกว่าหากว่าพูดภาษาไทยนะคะ คือเป็นสสงูเห่าก็เป็นไปได้นะคะ ที่มีเสียงที่แตกออกไปจากพรรค คือทางพรรครีพับลิกันเนี่ยเขาสนับสนุนนี่ค่ะแมคคาร์ธีวัย ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะในการชิงตำแหน่งประธานสภา แต่ว่ามีสสถึง สิบเก้า คนนะคะที่ไม่ยอมเลือกแล้วก็ไม่ยอมจะโหวตนี่มีการพูดคุยเจรจากัน
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายไม่จบสักทีรอบที่ สิบ กลายเป็นว่าสส สี่ร้อยสามสิบสี่ คนที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่นะคะในสภาคองเกรสนะตอนนี้ไม่ได้เข้าพิธีสาบานตนสักที
ครับ
ซึ่งนี่ถือว่าเป็นรอบหลายปีเลยนะคะ แล้วก็ทำสถิติยาวนานที่สุดในประวัติการ เพราะว่าเข้าสู่รอบที่ สิบ แล้วนะคะ เอาเป็นว่าหลายคนจับจ้องว่าสุดท้ายท้ายสุดแมคคาร์ธีจะได้เป็นประธานสภาหรือเปล่า เพราะว่ามีความตึงเครียดในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกามาก และตรงนี้อาจจะสอให้เห็นถึงอิทธิพลที่มากเกินไปของสสอนุรักษ์นิยมสุดโต่งกลุ่มเล็กๆในพรรครีพับลิกันที่เป็นตัวแปรสำคัญหรือไม่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันนะคะ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประพีอภิชาติสกลค่ะ อุปนายกสมาคมอเมริกาศึกษาในประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้เป็นวันที่ สาม แล้วนะคะ แล้วก็รอบที่ สิบ แล้วค่ะ ที่ไม่สามารถเลือกประธานสภาของสหรัฐอเมริกาได้สักที อาจารย์คะตรงนี้สะท้อนความแตกแยกของสสภายในพรรคอย่างไร แล้วสะท้อนถึงอิทธิพลที่มากเกินไปของสสริพับลิกันกลุ่มนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็แน่นอนนะคะ อันนี้มันก็เป็นตัวอย่างเป็นที่สะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าตอนนี้พรรครีพับลิกันเนี่ยมันมีความแตกแยกกัน อย่าคือแล้วก็ใช้วิธีตรงเนี้ยมาอ่าเหมือนตอนนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญด้วย แต่ก็คือมาแสดงเอาให้เห็นกันตอนนี้นะคะว่าเห็นกันว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะเลือกได้เลย แล้วก็เกิดภาวะแบบติดขัดตรงส่วนนี้นะคะ ก็คือต้องเริ่มมาก่อนว่าจริงๆ อธิบายก่อนว่าในพรรครีพับลิกันเองอะค่ะ
ค่ะ
ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าจากตอนที่สมัยโดนัลด์ทรัมป์เองดูเหมือนโดนัลด์ทรัมป์ยังคงสามารถจะกุมคะแนน กุมแบบเสียงต่างๆได้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าเราก็ทราบกันมาว่าตัวโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็เจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะถูก เรื่องของ impeachment ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีต่างๆนะคะแล้วก็เจอมาหลากหลายอย่างเหลือเกินนะคะ มันก็เลยทำให้หนูตัวในในในตัวพรรค Republican เองนะคะ ก็มีบางส่วนที่ก็ไม่ได้อยากที่จะสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์อีกต่อไปนะคะ แล้วเราก็คงทราบกันดีว่าสสท่านนี้นะคะแมคคาร์ธีเนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่ได้รับการสนับสนุนจาก
อืม
โดนัลด์ทรัมป์ อยู่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้เห็นนะคะว่ามันมีความแตกแยกจากการ จากที่เห็นที่การโหวตเนี่ยแหละค่ะนะคะเอ่อแล้วก็การแตกแยกตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็ มันก็เลยทำให้ส่งผลต่อปัญหาก็คาดว่าอาจจะไม่ใช่แค่ประเด็นตรงนี้ด้วยนะคะสมมุตินะคะต่อไปนะคะถ้าได้ประธาน ประธานสภาขึ้นมาแล้วนะคะเชื่อว่านะคะ การแตกแยกกันในพรรคเนี่ยเองก็จะส่งผลต่อการทำงานนะต่อไปอีกด้วยอะค่ะ ค่ะ
ครับ และอาจารย์มองว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเมืองของสหรัฐยังไงบ้างครับ การที่เขาไม่สามารถเลือกประธานสภาได้
คือตอนนี้นะคะปัญหามันก็คือว่าพอเลือกคือสภาเนี่ยนะคะมันก็ไม่สภาเนี่ยจะประชุมจะจัดประชุมอะไรได้เนี่ยก็ต่อเมื่อจะต้องมีประธานก่อนณขณะนี้เราจะเห็นว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปก็หลายวันแล้วเลือกไม่ได้
ครับ
ค่ะ
สักทีซึ่งแบบอย่างที่เราทราบกันว่าร้อยปีนะว่าจะมีตรงเนี้ยเอ่อครั้งเพิ่งเพิ่งเคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ที่เลือกไม่ได้แล้วก็เลื่อนออกไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งที่แบบจะช้าออกไป
อืม
นะคะยิ่งยิ่งจะช้าออกไปยิ่งเลือกไม่ได้ไม่ได้ประธานนะคะเอ่อก็จัดประชุมไม่ได้ณขณะนี้อย่างเราก็คงทราบประธานเรื่องของสภาสภาตรงสภาผู้แทนราษฎรก็คือมันก็จะมีกฎหมายต่างๆนะคะที่จะต้องเข้ามาพิจารณาผ่านกฎหมายต่างๆออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายต่างๆที่เราพิจารณาอยู่ที่ค้างคาอยู่เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ถ้าหากว่าไม่มีประธานสภาสักทีหนึ่งอะค่ะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วอาจารย์คิดว่า เรื่องนี้จะกินเวลาไปอีกนานแค่ไหนอะคะแล้วก็เอาจริงๆแล้วทางออกที่อาจารย์มองว่าดีที่สุดจะเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้ายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ก็อาจจะเลือกไม่ได้ไปเรื่อยๆคือแมคคาร์ธีจะต้องถอนตัวไหมแล้วอาจารย์คิดว่ารีพับลิกันเขาจะตัดสินใจยังไงคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นหน้าที่ของตัวแมคคาร์ธีเองนะจริงๆจะต้อง จริงๆมันเป็นเรื่องที่เขาก็จะต้องต้องมีการล็อบบี้กันนะต้องคุยกันก่อนนะคะ
อืม
ว่าว่าจะต้องทำยังไงก็ตามต้องต่อรองยังไงก็เอ่อมันหน้าที่ของเขาที่จะต้องต่อรองล็อบบี้ให้ได้นะคะว่าทำยังไงให้เพื่อนร่วมพรรคของเขาเนี่ยมามาเลือกเขานะมาโหวตเขาให้คะแนนเนี่ยมันถึงนะคะซึ่งตรงนี้ต้องทำงานอย่างหนักเลยเท่าที่ดูอยู่แล้วตอนนี้ก็คิดว่าเชื่อว่าทำอยู่เหมือนกันนะคะค่ะแล้วก็อาจจะมีการต่อรองซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือมันก็อยู่ที่ว่าเขาจะต่อรองด้วยอะไรแต่ว่าอีกอีกวิธีการหนึ่งคือถ้าพูดถึง
ค่ะ
พูดถึงวิธีการหนึ่งก็ที่ที่ตะกี้บอกไว้นะคะก็คือถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะคะตัวแมคคาร์ธีเองก็อาจจะต้องประกาศถอนตัวออกจาก การการลงลงสมัครไอ้ตรงเป็นการตำแหน่งตำแหน่งตรงนี้นะเป็นแคนดิเดตตรงส่วนนี้
ครับ
ซึ่งดูเหมือนว่าถึงแม้ว่าถ้าเขาจะได้ขึ้นมาเป็นเป็นเป็นประธานแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่าคะแนนเสียงเนี่ยมันไม่ได้รับ
อืม
เหมือนการการเห็นชอบอ่ะมันก็ดูมีผลต่อ
ไม่ได้ท่วมท้น ไม่ได้รับการยอมรับทั้งหมด อืม
มีผลต่อเขาเรียกว่าอะไรภาพลักษณ์นะคะมีความความเชื่อใช่นะคะอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้ก็คือน่าจะเป็นทางออกที่มันสมเหตุสมผลพอจะเป็นไปได้มากที่สุดในกรณีที่จะเลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสถียรภาพ อืมค่ะ อาจารย์คิดว่าแมคคาร์ธีเขาจะถอนตัวไหมคะ ในมุมในมุมความเห็นส่วนตัวของอาจารย์
คือถ้าถ้าสำหรับส่วนตัวเองก็มองว่าอย่างที่ตะกี้เล่าไปว่าแมคคาร์ธีเองเนี่ยได้รับการสนับสนุนมากอย่างมากเลยจากโดนัลด์ทรัมป์ ก็เชื่อว่าเอ่อก็เอ่อคิดว่าเขาไม่ไม่น่าจะถอนตัวนะคะอันนี้เอ่อเพราะว่าเอ่อทรัมป์ยังคงมีอิทธิพลนะคะอยู่ในริพับลิกันอยู่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประพีร์ อภิชาติสกลนะคะ อุปนายกสมาคมอเมริกาศึกษาในประเทศไทยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ ไม่แน่นะคะว่าทางแมคคาร์ธีเขาก็อาจจะไม่ถอนตัว เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดน่าสนใจอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากโดนัลด์ทรัมป์ เราก็แน่นอนอยู่แล้วโดนัลด์ทรัมป์นี่ก็คือเป็น ในทุนใหญ่
ครับ
มากๆนะคะของริพับลิกันด้วยเนี่ยนะคะ แล้วที่สำคัญคือตอนนี้สำคัญที่สุดคือจะต้องล็อบบี้นะพูดคุยกับสสที่แตกแถวไปว่าจะยังไงสุดท้ายอาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะคุณผู้ชมว่าแล้วก็ต้องรอดูค่ะว่าอีกกี่วันนะคะประธานสภาที่สหรัฐจะสามารถเลือกได้นะคะ